สวัสดีครับ สำหรับ EP นี้เป็น EP ที่หกแล้วนะครับ เป็น EP สุดท้าย ของการไปชมสวนผลไม้ลุงสุเทพนะครับ EP นี้สืบเนื่องจากว่าเราลืม ลูกทุเรียนนะครับ เราก็เลยจะต้องกลับเข้าไปในสวนอีกครั้งหนึ่งไปเอาทุเรียนที่เราลืมไว้ แล้วก็ได้คุยเรื่องนกที่มาอาศัยอยู่ในสวนของลุงสุเทพ ซึ่งลุงสุเทพก็ได้ดูแลนกเป็นอย่างดี เมื่อนกเติบใหญ่ก็ออกไป ทำรังหรือว่าออกไปใช้ชีวิตข้างนอกอย่างปลอดภัย สำหรับการเข้าไปหาทุเรียนที่ลืมไว้ และการคุยเรื่องนกกับลุงสุเทพจะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามได้ในคลิปนี้นะครับ
ใช่ใช่
เราฟังภาษาเขาไม่รู้
ทีนี้ ที่พอลูกโตขึ้นมาหน่อยระดับเนี้ยนะ
อ่า
แม่มันคงบอกว่าถ้าคนมาหรือว่าอะไรมาให้เงียบ
อ่านะ
มันนิ่งเลย
อ่านิ่งเลยใช่
คือพอพอสื่อสารได้มันจะสื่อสารได้นะ
อ่า อย่าร้องอย่าอะไรเงี้ยนะ
เออสงสัยแม่มันคงบอกแม่
อ่า
ว่า แล้วตัวเล็กๆแม่คงบอกผมไม่รู้เรื่องอะนะ
อ่า
สื่อสารยังไม่ได้ลูกอะ
ใช่
โอ้ไม่รู้
โอ้แต่ลูกเยอะนะเมื่อกี้สี่ห้าตัวนะเมื่อกี้
มันเนี่ยสมบูรณ์มาก
อ่า แสดงว่ามันชอบอยู่แบบนั้น มันกันฝนกันอะไรได้ดี
เนี่ยสองผลเอ้ยสองรังเนี่ย สองรังนี้ รังละสองชุด
อ๋อ
รังนั้นสามชุดแล้วนะ
เออ
มันออกเยอะ แล้วชุดหนึ่งอ่ะสี่ห้าสี่
นกนกอะไรนะนกหัวขวานใช่ไหม
กลางเข็นดง
โอ้กางเขนกางเขนดงหายากใช่ไหม
ยากมาก
โอ้
เป็นเป็นนกที่เขาล่ากันเอาไปเลี้ยง
อ๋อ
เขาล่ากันบ่อย เขาล่าไปเลี้ยงกัน มี
ถ้า
ผมผมลงไปในเฟซนะ
นั่นแหละ
มี มีพวก
ที่ชอบอ่ะ
ทักมาใช่
พวกชอบนกอ่ะใช่
แบ่งไหมครับทักมาเยอะเลยแบ่งไหมครับแบ่งขอแบ่งบอกไม่ได้
อ่า อ่า อ่า
ผมผมไม่อยากจะแยกมันนะมันอยู่ในป่านี่แหละ
ใช่ อ่าอยู่ในกับลูกอะไรมัน
โอ้ย บางคนก็ว่าผมโอ้ โลก
หวงจังอะไรเงี้ยเหรอ
<laughs> อย่าว่าผมเลยผมสงสารมัน
ใช่ ใช่
อย่าไปฆ่ามันเลยปล่อยป่าเถอะมันลูกหลานได้ดู
ใช่
หาว่าผมโลกสวยอีก
ใช่ นั่นเป็นซะอย่างนั้น
แต่ผมก็
เราเราอย่าไปสน ลงไว้ตรงไหน
นี่ มีแน่นอนสงสัยตรงนู้นแน่ ทุเรียนพันหลง
<laughs> แต่หลงแน่ใช่ไหม คิดว่าแน่นะ
อ๋อเนี่ย
อ่านั่นไง อ่า
ลูกใหญ่ด้วย
ใหญ่อะใช้ได้ <laughs> นี่อยู่กับธรรมชาติ
อะโวคาโดนี่ ต้นใหญ่มากแต่ไม่ยอมเป็นลูก
เนี่ยนะ
ผมยังศึกษาว่านี่
อ๋อ
นี่รังนกเงือกที่ผมทำมัน
อ๋อ ดีดีดี เนี่ยนะมันอยู่ไหมหรือยังยังไม่มา
ไม่เข้าไม่เข้า
อ๋อ
แต่มันก็มาเมียงมองนะ
เออ
แอบดู มันแสดงว่ามันเจอรังทำเลที่ดีกว่า
อ่า
ปลอดภัยกว่านะ แต่ปีนี้อ่ะไม่มายังไม่มาเลยเนี่ย
เออ
ปกติหน้าฝนมันจะมาแล้วนะ เพราะว่าลูกมันโต
เออ
ลูกลูกออกจากโพรงแล้ว มันต้องออกพาลูกหากิน
อืม
เรื่องนี้มันเป็นนกที่พิเศษมากนะ
อ่ะ
คือมันเป็นนก รักเดียวใจเดียวนะ
อ๋อ
มันเป็นสัญลักษณ์ของ
ของความซื่อสัตย์ใช่ไหม
รักแท้ใช่ใช่
อ๋อ
เพราะว่าตัวผู้ตัวเมียมันจะอยู่กันตลอดไป
อ๋อ
ถ้าตัวหนึ่งตัวใดตายมันก็จะ ไม่ค่อยรอด
เออตรอมใจนะ
ใช่
ตรอมใจ อ่านะอีกอันหนึ่ง
มันอย่างนี้เวลามันเลือกรังเลือกโพรงเนี่ย มันจะช่วยกันเลือก
โอ้นู่นอันนู้นก็มีนู่นมันก็ทำไว้
นั่นนะไอ้ไอ้ตรงนั้นนกกาเขียนไอ้นกไอ้นั่นเข้าบ่อยมากเลย นกหัวขวาน
อ่า ดีแล้วไม่ต้องทำลายมันหรอก
มันพอเลือกรังปุ๊บนะ เงินมันลองให้ตัวเมียเข้าไปอยู่ในโพรง
อ่า
มันก็เช็ค
มันเฝ้าเหรอมันเช็ค
มันเช็คถ้าตัวเมียโอเค
อ่า
มันก็จะผสมพันธุ์แล้วก็วางไข่
อ่า
วางไข่เสร็จตัวเมียก็เข้าไปอยู่
อืม
อยู่ในรังนะ แล้วตัวผู้ก็จะหาไอ้หาดินมาอุด
อ่า
ให้เหลือเหลือเหลือแค่แค่พอส่งอาหารได้
ถ้า อ๋อ
ถ้าตัวเมียเวลาเข้าไปอยู่ข้างในแล้วนี่ก่อนไข่มันจะ มันจะถอดขนเนาะ
อ่า อ่า
ถอดขนมันหมดเลยเพื่อทำรัง
อืม
แล้วก็ปิดรังตัวผู้ปิดรัง
อ่า แล้วตัวผู้เข้าไปอยู่ไหม
ไม่ตัวผู้หาอาหารอยู่นอกส่งอาหาร
อ๋อ
แต่ช่วงนี้ถ้าตัวผู้ถูกจับไป
เออ เออ
หรือตัวผู้โดนล่าเนาะ
เออ
ตัวเมียก็จะตายทั้งรังนะลูกด้วย
เออ อันนี้ก็คือรังนก
นกเงือก
นกเงือกนะครับที่ที่
รังเทียมนกเงือก
รังเทียม
แถวเลย เนี่ย แล้วมันอยู่ในนั้นตั้งหลายเดือนมั้ย
เออ อยู่อยู่อย่างนั้นอ่ะ
จนกว่า อ่าจนกว่าลูกจะโต
อ๋อ
ลูกโตแม่ก็เจาะ แม่เจาะเปลือก
เจาะเจาะดิน
เจาะดินออกมาพ่อเจาะดินออกมา
อืม พ่อมีหน้าที่หาอาหาร
อาหารมาส่งตลอด
อ่า
ส่งแม่ส่งลูก
อืม
เพราะตอนนี้ถ้าใครไปล่าพ่อมันก็ ก็ตายทั้งรังอ่ะ
นั่นน่ะแม่มันก็ไม่นั่นเนาะ
ก็ไม่มีอาหาร
นี่แหละโอ้
ถ้าไปอ่านนะ มันสัตว์ที่สวยงามมากนะไม่ใช่
ได้ได้บุญได้กุศล อืม ใช่นะถ้าตัวผู้ออกไปหาอาหาร
อืม
โดนคนจับหรือว่าโดนยิงเงี้ย
ใช่
โอ้
ตัวเมียก็ตายลูกก็ตายอยู่นะตายหมด
ตรอมใจ
คืออดตายนะไม่มีอาหาร
อดอ่ะอด เอาแล้วแม่แม่ออกมาได้ไหมถ้าสมมุติว่าพ่อ
ไม่ได้ ออกไม่ได้
อ๋อ
ออกไม่ได้เลยเจาะรังยังไม่ได้ต้องให้ตัวพ่อเจาะข้างนอก
อ๋อคือเป็นเป็นสันธสัญญากันเลย
ครับ
อ๋อ
งั้นตัวผู้จะไปมีกิ๊กไม่ได้
อ่ามันต้องต้องรีบหาอาหาร
ต้องเฝ้าลูกเฝ้าเมียเลย
อ่า
ไม่งั้นลูกเมียตาย
อืม
<laughs> นี่ก็สัญลักษณ์
สัญลักษณ์เหรอ
ความรัก รักแท้
รักแท้นกเงือก
ไม่มีอะไร
อืม
เดี๋ยวเนี่ย
ต้องใช้รถนะเนี่ยแบบเนี้ย ต้องต้องซื้อรถแบบตัดอะ มันก็จะนั่นแหละไม่คุ้มกัน
มัน มันไม่รู้จะเหมาะกับสวนผมไหม
อ่า
สวนผมมันท่อเยอะ
อ๋อ
เราไปเหยียบ
อืม